เกรงใจญาติโยมกลัวรถจะติดมากเอาแค่ขบวนย่อมๆมีไม่กี่ขบวนสิงโต7คณะ กองยาว1คณะนะแล้วก็รถแห่1คันรถ นะครับเรือสุพรรณหงส์จะทำบุญติดต้นเทียนก็เชิญได้หรือท่านใดที่จะเซลฟี่ กับรถสุพรรณหงส์เชิญได้นะครับนะบนรถนั้นมีพระอาจารย์นั่งอยู่เกจิอาจารย์องค์จำลองและองค์จริงก็นั่งอยู่นะ
ลมค่อนข้างแรง
นะมาจากวัดตะโนพระอาจารย์องค์นี้ เคยเห็น นะครับ
ลมแรงมากครับ
ก็ขอเชิญเจริญศรัทธา6ชั้นเหยียบหัวดู2ตัวนะครับนะลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนี ร่วมบุญร่วมกุศลกันครับ
เอา 100% ดีกว่า 50-50 ไม่เสี่ยง